แล้ว
ผมเจอพี่แหละ
ไม่ใช่ผมอยู่นี่ตั้งนานแล้ว
พี่เลยพี่ เงียบหน้ามามองพี่ก็วิ่งมาเนี่ย
อยู่นี่ตั้งแต่เหงื่อแตกจนเปิดเพลงเรียกเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ไม่เข้ามาแล้วเว้ยมันเข้ามาแล้วมันออกไป
เอาจริงนะตอนนี้หาดีไม่เจอ
ก็หาก่อนขนาดนี้
หามาหมดละ เธอเขาเดินหารอบบ้านแล้วเขาดักมันอะไรมันไม่โผล่มาเลยอ่ะคือหาไม่เจอ
มันดึกแล้วนะพี่ตี 3แล้วนะยังหาไม่เจออีกอ่ะ
ไม่เราไปไหนวะเนี่ย
นี่เรามาปิดคลิปแล้ว
ไอเดมปิดคลิป ไม่เล่นแล้ว
ก็เตือนตั้งแต่คลิป
ก็ปิดเลย
รอบนู้นแล้วว่าแบบเล่นตอนดึกแม่งเป็นอย่างนี้ ก็ยังเล่นก็เตือนแล้ว
มันคนโบราณเขาถือจริงนะ
ใช่
ทำตอนคืนอ่ะ ปิดคลิปแล้วไปหามันไปเชี่ยเป็นห่วงมัน ไปหามันไป
ไม่มีใครได้ยินผมเลยเหรอ ไม่มีใครได้ยินผมเลยอะ ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
โอเคครับผมก็ออนนมัสการ
บ้านกูเสียงดังไปได้
อ๋อ ทุกคนครับผมขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เกินไป
เอาแบบพี่ให้ขับมาแต่งเอาไหม แงน แงนแงนแงน แงน แงน
เอาไปดูแล้ว โอเคครับผมก็วันนี้นะฮะผมก็กลับมาอีกแล้วกับซ่อนแอบ EP 2นะครับผม ตื่นกันยังครับตื่น
ตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับทำไมครับจะเอาถอดเสื้อออกเลยดิ
แล้วนะ ทำไมครับ
ลองขโมยเสื้อ
ก็อยู่บ้านนี้ก็ต้องใส่เสื้อเจ้าของบ้านได้ครับ โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่น
เล่นรถแข่ง เล่นรถแข่งเหรอ
โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันนะครับผมในบ้านของพี่เนมนะครับผมทุกคนฮะโอเค มาทุกคนพร้อมยังผมเซ็ตกล้องไว้หมดแล้ว
พร้อมครับมา
นี่
พร้อมแล้วนะนี่
เจมา
เล่นกันหมดเลยมาเล่นกันหมดเลยมาเล่นกันมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกัน
แล้วเล่นต่อ ถือมาทำไมเข้ากล้องเลย
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพี่เนม เป็นอย่างเงี้ย
โอ้ของเล่น
โหของเล่น ผมเพิ่งรู้
เหรอ
แงนแงน
กติกาก็คือเราก็จะซ่อนกันได้ทั่วบ้านเลยภายในบ้านแล้วก็นอกบ้านก็ได้แต่ว่าห้ามออกไปข้างนอกรั้ว
ภายในภายนอก นอกรั้ว
คุณนะ
คุณ
อะไรรอบนี้ไม่มีมุกอะไรแล้วรอบที่แล้วแค่แกล้ง
ห้ามออกรั้วนะห้ามออกรั้วนะใครออกกระทืบ
รอบที่แล้วแค่แกล้ง นะ
คืออยู่ในบริเวณบ้านเรารั้วประมาณสี่เหลี่ยมเลยคือห้ามออกไปเลย
ห้ามออกไปเลยใช่ครับผม
ใครออกก็โดนกระทืบนะครับ
ใช่ครับโดนกระทืบโอเคมาเอาได้ออกกันเลยดีกว่า
ใครออกนะขอให้มันหายไป
แล้ว
ใครออกคนสุดท้ายเป็นแล้วกันเนาะ
อ่า
ใครออกคนสุดท้ายเป็นนะครับผมทุกคนมา
ออกคนแรกอ๋อเออถูกแล้วถูกแล้ว
ออกคนสุดท้ายอ๋อ
คนสุดท้ายถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
ถ้าออกคนสุดท้ายเป็นอย่างนี้ไอ้ทีมเป็น
ทำไมครับ
เพราะว่าพี่ออกมาแตงพี่เสือออกเบนซ์ดีมออกรถแล้วอันนี้ยังไม่ออก
ออกรถบ้าน
ห่างกันมึงเป็น
ไอดีไม่ออก
จ้ะตามนั้นก็ได้นะอ้าวมันไม่เกี่ยวคนละออก
งั้น มา
เอามา
เฮ้ยแต่กูรู้แล้วนะถ้าเราทำกันอย่างเงี้ยใครจะออกที่หลังสุด
ใคร
เขาอยู่มานานแล้วปล่อยเขา
อะไรวะ
เออว่ะ
เออยังไม่ออกอีก7
เออว่ะ
ปี
อุ๊ย
โอ้ยออก โอ้ยออก
เย
เอ้ย
้
อะไรอ่ะ
สาม
เอาแล้วใครจะเป็นคนหาแล้วครับผมทุกคน โอ้ยออก
ไอ้เหี้ย
คนสุดท้าย
ชุบ
จบ
จบเช็ค ไอ้เหี้ย
คนหาครับเฮ้ยคนหารอดไม่โดนทำโทษ
คนหาใส่ไม้ด้วยคนหา
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากหาเลยมึงเชื่อไหมตัวกูหาก็อยู่ตรงนี้กูยังหาไม่เจอ3
คนหา
4 5 6จะไปหลบอยู่ไหนอิ่ม
ไม่เห็นจริงเหรอ
หันกล้องไปหาพี่เสือสิ
เฮ้ย หนักใจจริง
นับถอยหลัง30 วิเลย
1 2เอา3เอา4
หลับตาด้วย
6
หลับตา
7เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนออกไปนอกบ้านมันต้องมีพวกแบบหัวหมอ ไอเดมไอเดม ไอเดม
ไม่ทัน
คนแรกโดนอะไรนะ
ไอ้เหี้ย ไม่ทัน
อันนี้มึงฮะมึ
ไอ้เหี้ยมึงไม่เปิดประตูออกมาแล้วมึงจะเปิดบ้านออกมาทำเหี้ยอะไร
งแอบ เฮ้ยเสื้อกูหายเสื้อกูขาด ไอเดียว
ไม่อยู่อย่างนี้เลย คนที่สอง
เห็นแล้วครับออกมาครับเห็นแล้วครับออกมาเลยครับผม
ไม่มันไวจังวะ
ผมเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ ไอตรงหน้าพระแตงเอามาเฮ้ย ว่าจะดักควายแล้วหน่อยไม่มี
ไหนก็ไหนกูโดนแล้วกูหายแล้ว
ไปกูเลยไปกูเลยใส่แคปก่อนใส่แคปก่อนเออ
หลังบ้านมาหลังบ้านมึงเชื่อกู
มันต้องอยู่นอกบ้านนี่แหละ มีคนปีนรั้วป่าวะ
ไปที่
โอ้ย
<laughs> เอ๊ะอยู่ชั้นสองกันใช่ไหม ทำไมม่าน ไปม่านนี่ เอีย
พี่สอง
ว่าแล้วทำไมบ้านกูไม่ไว้ใจนะข้างบนแน่นอน ข้างบนแน่นอน มึงยังไม่ไหน ใช่ ดีมือ
ไหน
ไม่มี อะไรของเขา เอ้าไม่บอกวันนั้นเลย ไม่บอกวันนั้นเลย
ไม่กูหาไม่เจอ
ห้องนอนกูห้ามแอบ
เดม เดียนะมึงอ่ะ
ยังไงวะ
ว่าก็มีแค่ไม่กี่ที่ป่ะ
พี่เกือบกระโดดไปแล้วเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ไอเดมโดนคนแรก
ที่ไหน
ตอนนี้คนโดนคนแรกเป็นคนหา
ใครพี่เนมเหรอ
เดี๋ยว
พี่เนม
นี่คือเชือกอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
เชือกอยู่ข้างหน้า
แต่ว่ากระเป๋าอยู่ข้างหลังสมมติเป็นโทรศัพท์นะ เอ๊ะมันอยู่ไหนนะกระเป๋าเนี่ย
โอเคมาครับผมทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับรอบ2นะฮะพี่เนมเป็นนะครับผม
มาผมหาเอง
พี่30 วิ
ได้มาแต่พี่หลบปิดตา
เลย
แอบเลยเอาอันนี้ปิดเลย
ปิดเลยหันหน้าไปเลย
เป็นห่วงพี่นะจ๊ะ เอาดูไม่เป็นห่วงเมียมันเลยเว้ยไอ้ที่มึงเป็นคนยังไงวะไอ้หมาย
ปิดตา
โอเคได้
นับพี่นับ
1 2 3 6 7 8 9 15 16 17 19 20 22 23 24 25 26 30โอเค โกงด้วยวันเนี้ย เจอใครนะผมจะ เสียยิงแม่งเลย ผมว่าต้องขึ้นไปข้างบนกันทุกคน ผมได้ยินเสียงข้างนอกแต่ผมยังจะไม่ขึ้นไปเพราะว่าตอนนี้ทุกคนต้องคิดว่าผมจะออกไปข้างนอกเว้ยแต่จริงๆแล้วผมจะขึ้นไปข้างบน นี่
กูมาคนแรกเหี้ยเลยกูไม่เนม แกล้งวะเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง อย่างนิ่งเลยนะมีการกั้นหายใจด้วยเว้ย มึงโดนแรก
เฮ้ยมันเป็นคุยแล้วว่าไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันต้องมีการโกงเกิดขึ้น ผมไม่เชื่อครับเกมนี้โกงแน่นอน
ไอ้ดิวอยู่ไหนวะถ้ามันไม่อยู่ข้างๆกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันหักไอ้ดิว เดี๋ยวหัก
ว่ามึงก็โดนคนแรกแน่นอนเลย
พี่ดีมาเลยขอโทษพี่ดีมาเลย
แล้วมึงไม่หาในนี้ก่อนวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแล้วมึงเกี่ยวไม่กลัวเกินไอ้นี่กูหักเหรอวะไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ตัวผมเบาตัวผมเบา
เฮ้ยเสียงเนี่ย ทางนี้
ยืนแบบไหนพี่ยืนแบบไหนเมื่อกี้
เหลือใครเหลือใคร
ผมว่าพี่เสือหาสุดเลยกูเอง
ว่าเหลือพี่อิ่มว่ะ
ไอ้อิ่มเหรอหายไปไหนวะ
พี่เสือใช่เหรอ
แล้ว
เฮ้ยเนียนจริงนะเนี่ย
เฮ้ยหาย เนียนจัด
เนียนจัดจัดเนียนจัดจัด
เนียนจริงอันเนี้ย
เนียนจัดจัดเนียนจัดจัด
MVP
MVP
เนียนจัดจัด
MVP ครับผมอิ่มคนนี้
เนียนจัดจัดเนียนจัดจัด
เข้าไปอยู่ในรถกูป่าวะเนี่ย
ว่าแล้ว
พวกมึงรู้ใช่ปะ
รู้แล้ว
กูไม่รู้อ่ะเนี่ย
มาพี่ทีมเป็นนะตานี้
น้ำ30 วิ
30 วิ
1 2 3 4 29 30
โอเคปะลุย
ผมแค้นว่ะ
แขนไข่ครับบอก
แค้นอเนม กูแอบมันก็จะมาตามหากูเจอนะ เฮ้ย ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลยวะ
ใช่
เฮ้ย
รอบสองถ้าพี่ทีมพูดชื่อใครก่อนคนนั้นโดนคนแรกนะครับ
ไม่มีใครดิ พี่เสือ พี่เสือโดนแล้วพี่เสือ ไอ้เดม ไอ้เดม ไอ้เดม
ไหนกล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็น
กูเจอมึงแล้ว ไอ้เดม
กล้องไม่เห็น
กูเจอมึงแล้ว
ไหนพี่ ไปไหนอะ
โอ้ยเหี้ยเล่นไงไม่เล่นอะไร ไอ้เดม
โอ้ใครก่อนพี่เนมพี่เสือ
มึงก็กูเจอไม่เสือไม่กูมาเจอไอ้เดมก่อน
ไม่ทัน
มึงเจอไหม ตอนแรกไม่เสือโดนด้วยไม่เสือวิ่งดีกูอะ
เฮ้ยหายไปไหนหมดวะเฮ้ยพี่ทีม หายไปไหนหมดอ่ะแต่พี่เสือแยกกับกูแล้วก็หายไปเลย ตอนแรกกูแอบตรงนั้นแหละในนั้นแหละ
นี่เหรอ
เออ
ไปจากมุมนี้ไปทีมจากมุมนั้นน่ะ
มองไม่เห็น มองไม่เห็นแฟนเลย
เอ็มจ๋า เอ็มไอเดม
ร้อนก็ร้อน
มึงเนี่ยนะ ไอเพื่อนไม่รักดี
รองเท้าอีกก็อุตส่าห์ถอด
ไม่กูไม่เห็น พี่เติมเจ้าเขาหาหน่อย
รองเท้าอยู่ตรงนี้อะไรก็อยู่ตรงนี้
หาพี่เสือไก่ดีมพี่หายไปไหนไม่รู้ละ ใครเปิดเพลงมา พี่เสือ
กูแอบอยู่นี่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ว่าจริง
จนเปิดเพลงเรียกเนี่ย
ผมเจอพี่ข้างหน้าบ้านพี่วิ่งมาที่ทำไม
ผิดคนแล้ว
ผมเจอพี่แหละ
ไม่ใช่ ผมอยู่นี่ตั้งนานแล้ว
พี่เลยพี่ เงียบหน้ามามองพี่ก็วิ่งมาเนี่ย
อยู่นี่ตั้งแต่เหงื่อแตกจนเปิดเพลงเรียกเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ไม่เข้ามาแล้วเว้ยมันเข้ามาแล้วมันออกไป
เออผมเห็นอยู่
พี่แย่ผมเห็นพี่อยู่
ไม่ใช่แล้ว
กับเนม พี่อยู่กับเนมพี่ยื่นหน้ามามองอย่างเงี้ย
บ้าเองเข้ามาเนี่ยเองออกไปพี่นั่งอยู่เนี่ยพี่ยังนั่ง
โอ้พี่อย่ามาโกหก
กูพูดเรื่องจริง
ผมเรียกพี่แล้วพี่เสือพี่
บ้าแล้ว
ได้ดีมอยู่ไหนวะ
อ้าวแล้วใคร
ไอ้ดีม
คนเดียวเหรอ
เฮ้ยดีไหม
เอาจริงนะตอนนี้หาดีไม่เจอ
ก็หาก่อนขนาดนี้
หามาหมดละ เธอเขาเดินหารอบบ้านแล้วเขาดักมันอะไรมันไม่โผล่มาเลยอ่ะคือหาไม่เจอ
มันดึกแล้วนะพี่ตี 3แล้วนะยังหาไม่เจออีกอ่ะ
ว่าปิดคลิปเราไปหามันเถอะ
ไป
ผมว่าไง
ปิดคลิปให้มันเลย
เป็นได้เป็นเสีย
ไม่งั้นคลิปนี้ก็นานเกิน
มันนานไปนะเนี่ย
คลิปนี้เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
จะชั่วโมงแล้วเนี่ยพี่จะชั่วโมงแล้วเนี่ย
เกินละเกินชั่วโมงนึง
เออ
ไปไป
ปิดเถอะปิดคลิปแล้วไปหามันดีกว่าพี่ว่า
เออ
เชื่อมันไปไหนโทรหามัน
โทรแล้วมันไม่หรอก
พี่ทีมโทรแล้ว
เอ้ามาเล่นอะไรกันโอ้โหเลยแล้วมาทำคลิปกันตอนคืน อีกแล้ว
ตี 3เลยพี่
ใครแกล้งอะไรกันอีกไหม
ไม่ใช่แกล้งหนีแล้วเหรอ
อืม
ไม่ต้องไปไหนวะเนี่ย
นี่เรามาปิดคลิปแล้ว
ไอเดมปิดคลิป ไม่เล่นแล้ว
พี่น้องมันหายอ่ะผมบอกแล้วว่า จะทำอะไรอ่ะดูเวลาด้วย
โอ้โหมึงอ่ะตัวนำเลย
ดูมาแล้วเมื่อกี้พี่วิ่งออกไปดูข้างนอกให้แล้วลานจอดรถไม่มีวันเหนื่อยเลยเนี่ย
เอาไงอ่ะพี่
ข้างบนก็ไม่มี
พี่รีบปิดคลิปก่อนปะ
ก็เตือนตั้งแต่คลิป
ก็ปิดเลย
รอบนู้นแล้วว่าแบบเล่นตอนดึกแม่งเป็นอย่างนี้ ก็ยังเล่นก็เตือนแล้ว
มันคนโบราณเขาถือจริงนะ
ใช่
ทำตอนคืนอ่ะ
เฮ้ย เรื่องอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอาไงอ่ะ
โอ้
เอาไงดีพี่เสือ
ปิดคลิปดิเอาปิดคลิปเลยก็ได้ปิดคลิปให้น้องมันเดี๋ยวมันนานเกิน
ยมาหา
ปิดว่าไงอ่ะ
อ้าวทำไมไม่รับสายวะ
แล้วจะปิดคลิปว่าไงอ่ะ
พี่ไม่รู้เหรอปิดคลิปแล้วไปหามันไปเชี่ยเป็นห่วงว่ะ ไปหามันไป เอาปิดคลิปแล้วแยกกันหา
ปิดเถอะไม่งั้นจะจบงั้นคลิปนี้ก็ไม่จบอ่ะก็ต้องจบถ้าเจอมันก็ว่ากันอีกที
เออ
เราก็ไปหามันอ่ะ
ไปแยกย้ายกันตามหาก่อนไปเอาไปแยกย้ายกันหาก่อนไปคลิปไม่ต้องปิดก็ได้ไปปล่อยมันถ้ามันไม่มาก็ต้องลง
เอาไงอ่ะ เออ
ทุกคนครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับทุกคนผมช่วยด้วยนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้ จะทำไงดีครับ ไม่มีใครได้ยินผมเลยเหรอ ไม่มีใครได้ยินผมเลยอ่ะ ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย